สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกับjainomแหมแล้วนะครับ นี่วันนี้เรามาจะมาทำ มะละกอซุปแป้งนะพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่เครื่องปรุงนะครับ ผมจะใส่ ตะไคร้เนาะพี่น้องขิงกระเทียมนิดหน่อย อันนี้จะเอาไปบดนะครับ ส่วนหอมแดงก็ซอย ซอยเอ่อให้มันเป็น อันนั้นนะครับ แล้วก็มีข้าวแป้งครับผม นี่ แป้งข้าวเจ้านะครับ ก็ มีเกลือชูรสขมิ้นนิดหน่อยนะพี่น้อง มา ไปดูกันนะครับว่า ทอดเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนขมิ้นนะครับขมิ้นนะครับผมจะใส่นิดนึงนะเพื่อให้สีมันสวยงามนิดนึงนะครับครับผมไปติดตามกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เครื่องปรุงแล้วนะครับพี่น้องนี่ ผมบดมาแล้วเนาะ มี ขิง ตะไคร้แล้วก็กระเทียมเนาะพี่น้องนี่นี่ ใส่หอมแดงลงไปก่อนเลยครับ ก็นี่ลงไป ใส่แป้งเลยครับผม ประมาณนี้ เกลือพี่น้อง เกลือนะ ก็ของ ผงชูรสนี่พี่น้อง โอ้ยแสงไม่พอนะพี่น้อง แล้วก็ขมิ้นนะครับเพื่อสีให้มันออกสีเหลืองๆหน่อย โอเคครับผม ผมขออนุญาตใช้มือเอานะครับมันไม่มีถุงใส่เนาะพี่น้อง ใช้มือสดๆเลยครับผม <laughs> ใส่น้ำนิดนึงครับ ก็นวดไปเลยพี่น้อง โอ้ย ต้องใช้มือเอาเนาะพี่น้องเนาะนวดไปเรื่อยๆนะพี่น้องเดี๋ยวน้ำมันจะออกคนเดียวครับ นวดไปเรื่อยๆพี่น้อง ให้มะละกอมันนิ่มขึ้นนิดนึงนะพี่น้องนะ นี่ <coughs> ประมาณนี้พี่น้อง นี่ ได้แล้วนะครับไปทอดกันเลยเนาะ ครับผม ใส่น้ำมันเลยพี่น้องใส่เยอะๆหน่อยเนาะ มาน้ำมันร้อนแล้วพี่น้อง มาแล้ว ดูซิว่าจะติดหม้อครับผม ไม่น่าจะติดนะ <laughs> เออได้อยู่ครับ นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้องหน้าตาจะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็กรอบดีอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวลงต่อไปเลยครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้แล้วครับ <laughs> สีก็ประมาณนี้ครับอ่ามะละกอทอดกรอบเนาะพี่น้องเนาะมะละกอชุบแป้งทอดเนาะพี่น้อง ผมจะกินกับน้ำพริกนี่เนาะพี่น้องอ่าน้ำจิ้มมะนาวเนาะพี่น้อง อืมเห็นแล้วก็ เปรี้ยวปากเลยครับ ชิมสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่พี่น้อง อืม อร่อยมากครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับสุด jainom <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ